ครับ ต่อไปเราจะ setup ในส่วนที่สำคัญก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ มาดูในส่วนของพารามิเตอร์ของเครื่องยนต์ ตัวแรกจำนวนสูบเป็น สี่ สูบอยู่แล้วนะครับ เชื้อเพลิงที่เราใช้ตอนนี้คือ แอล พี จี โอเคนะครับ ต่อไป Minimum Pulse ตัวนี้เป็นสัญญาณความถี่ สัญญาณความถี่ของสัญญาณหัวฉีดที่จะใช้ในการทำงาน หมายถึงถ้าต่ำกว่านี้จะไม่สนใจ หรือจะเรียกว่าเป็นตัวตัด Pilot Injection ก็ได้เช่นกัน แต่มีฟังก์ชันอย่างอื่นเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง แล้วค่อยดูกันในครั้งต่อไปนะครับ อีกหนึ่งอันก็คือ Map Sensor นะครับ อันนี้เป็น Half ถูกต้องนะครับ เพราะว่ารุ่นของเราเป็นรุ่นที่ใช้ Map Sensor นะครับ ส่วน Adjust อาร์ พี เอ็ม ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ การเซตครั้งต่อไปก็คืออการ change mode parameter ก็หมายถึงเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันไปเป็นแก๊ส และเปลี่ยนกลับจากแก๊สมาเป็นน้ำมัน เมื่อแก๊สหมดหรือเมื่อเกิดสิ่งผิดปกติขึ้นมานะครับ ในส่วนที่ สาม จะเป็นของ gas parameter เป็นเรื่องของการปรับจูนครับ เราย้อนกลับมาที่ตัว change mode อีกทีนะครับ ตัวนี้คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเป็นแก๊สนะครับ ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ องศาครับ นี่คืออุณหภูมิที่ค่อนข้างจะต่ำสุด จะให้ดีน่าจะเป็นสักประมาณ แปดสิบ เป็นในช่วงที่เครื่องยนต์ร้อนที่สุด ต่อไป อาร์ พี เอ็ม ให้เปลี่ยนไปเป็นแก๊สครับ ตั้งไว้ที่ต่ำๆก็ได้ครับ ถ้าตั้งไว้ต่ำกว่ารอบ ที่เดินเบา ถ้าสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันก็จะเป็นแก๊สเป็นทันทีเลย อันนี้ให้เราได้เร่งเครื่องสักนิดนึงนะครับ อาจจะเป็น พันสามร้อย หรือเอาสัก พันห้าร้อย ก็ได้นะครับ ต่อไป วิธีการที่จะเปลี่ยนเป็นแก๊ส ผมขอแนะนำให้เปลี่ยนโดยเหยียบคันเร่งนะครับและนี่คือ smooth change นี่ก็คือให้ overlap กันระหว่างน้ำมันกับแก๊ส อันที่จริงไม่จำเป็นต้องตั้งเลยก็ได้ เป็นศูนย์ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ใส่สักสิบละกันนะครับ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนกลับมาเป็นน้ำมันอยู่สองกรณี หนึ่ง ความสะดวกสบาย คือเมื่อแก๊สหมดให้เปลี่ยนกลับมาเป็นน้ำมันนะครับ ตรงนี้เลือก แปดสิบ เค พี เอ ไว้ หรือประมาณ ศูนย์จุดแปด บาร์ อันนี้เป็น absolute pressure นะครับ ถ้าหากว่านับเป็น differential หมายวัดแรงดันอย่างเดียว ก็คงต้องลบออกประมาณ ศูนย์จุดห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม อันนี้ต่ำไปนิดนึงนะครับ ผมขอเลือกเป็น หนึ่งร้อย เค พี เอ แล้วกันนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วจะควรจะอย่างน้อยจะต้องเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงดันใช้งานนะครับ ต่อไปเปลี่ยนกลับมาเป็น น้ำมัน ด้วยเงื่อนไขของความปลอดภัย นะครับก็คือ ยี่สิบ องศา ครับ อันนี้หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้งานไปแล้วอยู่ๆหม้อต้มเกิดเย็นขึ้นมากระทันหันอันนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเนื่องจาก เซ็นเซอร์อุณหภูมิอาจจะเสีย หรืออีกอันที่น่ากลัวที่สุดก็คือ น้ำรั่วออกจากน้ำร้อนนะครับรั่วออกจากระบบ ทำให้น้ำไม่ไปหล่อเลี้ยงที่หม้อต้มไม่ความร้อนหม้อต้มก็เย็นตรงอันตรายมากครับถ้าเมื่อไหร่สังเกตเห็นว่า ใช้งานอยู่แก๊สยังมีในถังอยู่มากดูจากระดับที่สวิตช์แต่กลับมาเป็นน้ำมันเองต้องรีบจอดรถครับ ปล่อยวิ่งวิ่งต่อไป เครื่องยนต์อาจจะ ฝาสูบโก่งได้ นั้นเลือกประมาณสักยี่สิบกำลังดี นะครับ ครับต่อไปจุดสำคัญ นะครับคือตัวนี้ Level Sensor ของรถคันนี้เป็น ศูนย์ถึงเก้าสิบ โอห์ม นะเมื่อเราเลือกตรงนี้ นะครับรถจาก อี ซี ยู แก๊สจะคำนวณอัตโนมัติจากระดับแก๊สที่อยู่ในถังนี้นะครับ อันนี้อยู่ไม่ถึงหนึ่งเมตรไม่ถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับก็แสดงออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์ นะครับ และ อี ซี ยู แก๊สก็จะคำนวณอัตโนมัติให้ ว่าหนึ่งโวลต์หนึ่งเมตรจริงๆนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ โวลต์สี่เมตรน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบใจ เราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ขึ้นมาก็ได้ นะครับผมแนะนำว่าตัวเม็ดแรกน่าจะเปลี่ยนให้สูงขึ้นอีกนิดนึงอย่างเช่น อาจจะมาสัก ศูนย์จุดหก นะครับ นั่นหมายความว่า มันจะ เข้าสู่ เม็ดสุดท้ายนะเม็ดหนึ่งเม็ดจะหมดไวขึ้นจะเข้าสู่เม็ด แก๊สน้อยก็คือสีแดงสีส้มไวขึ้นอีกนิดนึง นะครับตัวนี้เป็นผลทางจิตวิทยาให้เจ้าของรถรู้สึกว่าแก๊สเหลือน้อยแล้วไฟแดงขึ้นแล้วต้องรีบไปเติม และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราตั้ง ความแรงดันที่ให้เปลี่ยนกลับไปเป็นน้ำมันเนี่ยต่ำเกินไปนะฮะมันจะไม่เกิดการกระตุก นะครับ ครับผมส่วนใน ตัวนี้นะครับชาร์จกับ idle อันนี้ค่าจากโรงงานจะตั้งมาเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งจุดห้า นะครับถ้าหากว่าเราเจาะรู nozzle กับแรงดันของเราตั้งได้ค่อนข้างมาตรฐาน นะครับผลจากที่ตั้งจากค่าโรงงาน หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ก็จะ เหมือนกับ auto tune ผ่านนะครับ ต่อไปตัว Map Table นะครับในกรณีนี้มีการเปิดตาราง map มาใช้ร่วมด้วย ดูจากค่าในตาราง map นะครับจะเห็นว่ามีค่าที่ให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้ผมขอปิดไว้ก่อนเพื่อง่ายกับการทำความเข้าใจ นะครับเพราะในตอนนี้จะหมายความว่า อี ซี ยู Gas จะทำงาน ด้วยสองโหมด นะครับ พร้อมกันก็คือ Charge Idle หนึ่งโหมด บวกกันกับค่าในตารางอีกหนึ่งโหมดรวมกัน นะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ผมบอกได้เลยว่าตรงนี้แก๊สท่วมแน่นอนเครื่องดับ ผมขอ off ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ปิดตาราง map ก่อน นะครับ การที่ผมปิดตาราง map จะเป็นการแสดงการจูนแบบง่ายๆให้ดู นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่การจูนแบบง่ายๆกันก่อน นะครับ ครับผมขอจบใน ส่วนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ